ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงว่างๆมานะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโลเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำได้โลแรกกัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า ชมน้องไม่สวยนะไม่ปรี ไอ้ไหม ค่ะ อีตายโหงกันแล้วนะ แน่ๆค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนแข็ง หน้าตาล่อพี่เทงคะขับไปคะครับ ห้อง รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชนอะไร ดังเกือบตายบ้านเรา แนวก็หายเห็นไหมตังกูหายเมื่อคืนสองร้อยไม่รู้ใครขโมยมึงพูดอะไรดีนะสิ เราอยู่กันสองคนมึงหาไม่กลัว แล้วมึงนอนกับกูเมื่อคืนนอนก็นอนกูไม่รู้ กูจำได้มาตอนเย็นในกระเป๋ากูไม่มีสักบาท เมื่อตื่นมาตอนเช้ามีสองร้อยกูรู้ได้ไงอ่ะ อ้าว แล้วมึงไม่ได้ขโมยไม่ มึงสาบานดิว่ามึงไม่ได้ขโมยสาบานดิ จริงกูสาบานได้แต่กูขโมยตังของไอ้เท่งสองร้อยเนี่ย คอยมันชิบหายให้มันตายโหงให้มันอย่ามันดิมึงดิ ฮะ อย่ามันดิมึงอ๋อมึงเหรอเออแต่กูขโมยตังไอ้เท่งสองร้อยคอยมึงชิบหายให้มึงตายโหงให้มึงอย่าเป็นเออเดี๋ยวไม่ใช่มึงนี้ ไม่ใช่กู คือมึงก็มึงนะ คือมึงไม่เข้าใจเหรอ คือมึงอะสาบานอ่าว่าถ้ามึงขโมยตังกูสองร้อยขอให้มึง มีอันเป็นไปให้มึงตายห่า ก็มึงนะ ไม่ใช่กูแล้วกูไม่ได้ว่ากูที่กูจะว่ากูทำไมก็มึงนั่นแหละ ไม่เข้าใจกันวะ มึงที่กูนี่เออเออถ้ากูขโมยตังไอ้เต้งสองร้อยกูชิบหายตายห่า อย่าให้ลูกได้เห็นหน้า ขึ้นถนนให้รถชน อยู่ในวัดให้โบสถ์หล่นใจ ไปในป่า เสือกัดลงในคลองในน้ำให้เข้จระเข้กิน กูตากูลักขโมยตังไอ้เต้งสองร้อยกูตายโหงนะบัดนี้อยู่ไหนให้กูตายขึ้นถนนในรถชนอย่าให้กูได้เป็นคนอย่าให้กู เรียบร้อย บอกแล้วอย่าสาบานของพันนี้มีจริง
นี่ไม่ทราบว่าใครมาล่ำหัวมาในวัดครับ สถานที่วัดอารามหลวงไม่ใช่ที่ล่ำหัว
มันมองไอ้หนูน้อยเป็นวัวแล้ว
นี่วัวใครไม่ทราบ
วัวผมครับ
ใครอนุญาตให้มาล่ำหัวที่นี่ ฮะคุณเป็นเจ้าของหัวหรือว่าหัวเป็นเจ้าของคุณครับ
ผมครับเจ้าของวัว
คนใต้เหรอครับ นี่เลี้ยงวัวชนน่ะ เลี้ยงไว้ชนหรือเลี้ยงไว้แกงครับ
เลี้ยงไว้ชนครับ
ก็ก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยถือว่าโชคดีผมได้ชนให้แล้วนะ ไม่ต้องพาเข้าบ่อนนะ เก่งงัวคุณผมชนไม่วิ่งเลย
วิ่งเหี้ยอะไรไม่รู้เดินรอดไหมเนี่ย น่าจะตายนะ
ถ้าได้แกงเนื้อหวาน งัวตอนนี้แกงต้มซุปก็อร่อย เนื้อต้องหวาน
ให้แม่มึงสักจานด้วยนะ ขับรถยังไงอ่ะ มีใบขับขี่ไหม กฎจราจรมึงรู้ไหม ขับรถยังไงมาชนคนอ่ะ ไอ้สัตว์ฮะ กูถามเลย ไม่เห็นเนี่ยคนอยู่ตรงเนี้ย
ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ
ผิดที่อะไรอ่ะชนเต็มๆอ่ะ
อ้าว
มึงจะมาแก้ตัว ขี่รถยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือห่อ กูเอาเรื่องเลยมึงอ่ะ อีห่าเอ้ย
ผมขอโทษครับคุณครับอ่าผมผม ผมผมขอโทษนะฮะผมอ่า คราวหลังผมจะระมัดระวังกว่านี้
รู้ไหมกฎจราจร
ครับพี่ๆเจ็บตรงไหนบ้างครับเจ็บไหนป่ะผมบอกครับเดี๋ยว ถลอกตรงไหนหรือไม่เดี๋ยวผมพาเข้าอู่ทำสีครับ
อ๋อแล้วรถมึงอ่ะ
ไม่เป็นไรรถผมให้น้ำเกลือสามวันก็เดินรอด
มันเป็นบ้าอะไรวะ มึงรู้ไหมกูเป็นใคร ฮะ รู้ไหม